สวัสดีค่ะ เปิดพฤติกรรมแปลกของกำนันนกสั่งให้ตำรวจทำสงสัยทำไปทำไม กรณีพตตศิวกรสายบัว สวสทลหนึ่งกกสองบกทลเสียชีวิตขณะที่พตทวศินพันปีรองผกกสองบกทลบาดเจ็บสาหัส สาเหตุจากไม่พอใจที่พยายาม วิ่งเต้นตำรวจคนสนิทแต่อีกฝ่ายปฏิเสธ โดยทางพตอต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรเผยความคืบหน้าว่าการกระทำที่เกิดขึ้นของหน่องท่าผานั้นอุกอาจ รู้ว่าเป็นตำรวจยังกล้ายิง สั่งกำชับคนร้ายต่อสู้ตำรวจ ก็ต้องจัดการขั้นเด็ดขาดตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นวันที่ เก้า กันยายนจากการเปิดย้อนดูประวัติเฟซบุ๊กของนายหน่องท่าผาพบว่าเมื่อช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการโพสต์ภาพปาร์ตี้สังสรรค์กับกลุ่มชายฉกรรจ์จำนวนมากลักษณะดื่มกินสุราแบบสนิทสนมติดชิดเชื้อกันมาก ที่เรียกได้ว่าทุกคนที่มาร่วมกันต้องถอดเสื้อเพื่อนั่งดื่มกินกันอย่างไม่เคอะเขิน พร้อมข้อความระบุว่าลูกพี่ผมบอกว่าใครสดมาตากล้องได้เลย กรณีโพสต์ดังกล่าวทำเอาบรรดาชาวเน็ตต่างมาวิพากษ์วิจารณ์แสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาส่วนใหญ่เชื่อว่ากลุ่มชายฉกรรจ์น่าจะเป็นบรรดานายตำรวจและลูกน้องที่มาอาศัยบารมีของกำนันนกจึงอาจทำให้เป็นชนวนเหตุที่ทำให้หน่องท่าผา ไม่ยำเกรงเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเห็นว่ากำนันนกลูกพี่คนสนิทสามารถสั่งการตำรวจถอดเสื้อดื่มกินด้วยกันได้กระทั่งวันเกิดเหตุกำนันนกไม่พอใจสารวัตรทางหลวงจึง ชักปืน ได้อย่างไม่ลังเล ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว